สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาวทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวรถตักล้อยางเข้าใหม่นะครับ ครับวันนี้เรามากับ KOMATSU WA 320 320 ของ KOMATSU รุ่น 6 นะครับ มาถึงเมืองไทยสัปดาห์นี้ก็เป็นคันที่ 3 นะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ครับปี 2013 นะครับ ดูเครื่องกันก่อนนะครับ แห้งๆกันเลยนะครับเก่านอกจากญี่ปุ่นนะครับ 6 สูบมีเทอร์โบ นะครับน็อตเนิร์ดนะครับ สภาพก็ ดูดีครับยังเงาๆเลยนะครับ ครับตัวนี้นะครับขนาดบุ้งกีนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3 คิวนะครับ นี่ครับมีกล้องหลังนะครับรุ่นนี้ เป็นกล้องเสริมนะครับไม่ใช่กล้องหลักนะครับ ก็เป็นกล้องที่ติดมาจากญี่ปุ่นนะครับผม ขนาดยางก็เป็นเบอร์ 20.5 ขอบ 25 นะครับ ตัวถังเฟรมเดิมๆครับสีสวยนะครับตัวนี้ มีแอร์เย็นนะครับ ท่อไอเสียก็หุ้ม ฉนวนกันความร้อนเรียบร้อยนะครับ เครื่อง 6 สูบนะครับ นี่ครับ ตัวซับเสียงนะครับฟอยล์ ต่างๆครับหมุดปักยังอยู่ครบเลยนะครับ รุ่น 6 นะครับปี 2013 นะครับตัวนี้ ค่อนข้างใหม่นะครับ เอวอ่อนนะครับใช้งานง่ายครับรุ่นนี้ นะครับ เป็นรุ่นที่พิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับสภาพสวยครับ เดิมๆครับระบบไฮดรอลิก ระบบเครื่องยนต์เกียร์นะครับพร้อมใช้เลย ครับในส่วนของบุ้งกีครับตัวนี้ก็จะ เสริม แก้มข้างมาด้วยนะครับ ก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ นี่ครับไฟส่องสว่างมีครบเลยนะครับ สภาพสวยครับตัวนี้เป็น รุ่นค่อนข้างเป็นตัวท้ายของรุ่น 6 นะครับเป็นปี 2013 แล้วนะครับ เอวอ่อนนะครับ ครับตัวถังเฟรมสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูภายในห้องคนขับนะครับ ตัวนี้ปูพรมแดงมาด้วยนะครับ นี่เบาะเดิมๆครับ มีไซเรนด้านหลังนะครับติดเสริมมานะครับ คอนโซลคู่น้ำมันนะครับระบบเกียร์เดินหน้า 4 ถอยหลัง 4 แล้วก็นี่ตัวนี้กล้องมองหลังครับเป็นกล้องเสริมนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับรุ่น 6 ก็เขาจะไม่มีกล้องมานะครับ มีแอร์เย็นเรียบร้อยนะครับ ครับพี่ๆได้หาอยู่นะครับทักทายกันได้นะครับสัปดาห์นี้ เรามีกันมา 3 คันนะครับ WA 320 รุ่น 6 ครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมเบอร์โทรต้อมด้านล่าง 2 เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรีวิวนะครับ WA 320 รุ่น 6 นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ต้อมลาไปก่อนสวัสดีครับ